อันนี้สามห้าซึ่งวันนี้เราก็จะมาดู แจกแจงแแจจงรายละเอียดหน่อยว่า3ามเจ็ดเจ็มีค่าอะไรบ้างรวมได้3ามเจ็ดเจ็ดเนาะนี่อาจจะไม่ไม่ไม่มีความเป็นธรรมสำหรับผู้บริโภคใช่ค่ะมันมีอะไรบ้างเนาะมีโอเคว่าแต่ละตัวนะคะแล้วก็ค่ากระเช้าค่าจัดเท่าไหร่เนี่ยคือค่าจัดสามค่ากระเช้าสามเจ็ดเจ็ดนะรวมแล้วก็รวมมูลค่าคืนสามเก้าเก้าแล้วก็ตั้งราคาค่าจัดกับค่ากระเช้าเนี่ยมันมาจาก ยังไงช่วยนำนำนำแสดงผู้มีอำนาจของบริษัทนะข้อแนะนำของคณะก็เผื่อในเื่งการเกินห้าเกาทจริงเนี่ยในเรื่องของการการคล้ายๆลุกโาสขา่ระบาดาดก็ได้ขนับแต่ว่ารับรับการสินค้าสูงกว่า599แน่นอน คขานครับอวายกขนมาด้วย้าม้ใช่ใความนั้นมความความยากก็คือว่ากล่องที่มันมีซอสที่ตรงน้น เราจะไม่รู้เลยว่าหมดยุคอะไร่แต่นี่้ทำผลผลผลผกผลไม้โอ้ยน่าสนใจก็จะบอกว่าถ้านะได้เี่าไหร่ร้อยก็คือแต่งดูร้อรวมกันเป็นสามเปรายละเอียดนี้ถึงต้สุโทก็จะได้ ได้ Jahres, silently, ค่ะเกินค่ะอนนี้เกินเกินอยู่แล้วดูละค่ะสองสองสองสามตอตอนนี้มีคอมเมนต์ตรงนี้สัวใช่ค่ะคาตาก้าคาตาก้ากับค่าเสือที่ไม่แพ้ได้ค่ะแล้วก็ต้องติดต่อแาวค่ะทางแับซื้อแล้วก็ทางซัพพลายเออร์ใช่ใช่